ท่านผู้ชมครับช่วยกระป๋อด้วยนะครับสัปดาห์ที่แล้วกระป๋อหนีพี่ฝนไปทำบุญมานะขากลับนะผมเผลอหลับไปแป๊บเดียวเองอยู่ดีๆพี่รถบัสอ่ะเขาพาผมมาลงที่ไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ยข้างๆนะเราก็คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยเขาเหน่อๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะและด้านหลังของผมมาดูสิคนเยอะแยะเลยแต่เราก็ไม่กล้าพูดอ่ะเพราะเราไม่ใช่เด็กถิ่นน่ะทำไงดีอ่ะท่านผู้ชม สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอะไรอะครับ
จังหวัดสงขลาครับ
สงขลา เฮ้ยคุณผู้ชมครับ มาจากภาคกลางหลับแป๊บเดียวว่าหลับไม่ถึงชั่วโมงนะทำไมมาถึงสงขลาเลยคุณพี่สงขลาแล้วครับด้านในนี้เป็นอะไรอะครับตลาดเหรอครับ
อ่าเป็นถนนคนเดินนะครับผม
เป็นถนนคนเดินด้วยมีใครแนะนำผมได้บ้างไหมเอาคนแถวนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีพี่พี่เลี้ยงอยู่นะฮะ
อ่ะ เรียกมาเลยใดๆนี่คนนี้เปล่าคนนี้น่ารักนะ
น้อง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 หนึ่ง
อ้าวพี่หนึ่ง
กันหน่อยนะครับผม
สวัสดีครับ
กระป๋อฟิลอมพีเด
เฮ้ย ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อมาไกลถึงสงขลายังมีแฟนคลับตามมาด้วยพี่รู้จักผมได้ไง
ไปรายการครับ
อ้าวแฟนรายการวีดอวีเดย์ครับ <laughs> พี่ฝนครับไหนๆกระป๋อก็มาถึงสงขลาแล้วนะครับไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศไปให้พี่ฝนอิจฉาเล่นๆนะแล้วรู้สึกว่าไกด์ของกระป๋อวันนี้ก็หล่อเข้มมากๆเลยพี่หนึ่งครับพร้อมที่จะพากระป๋อไปข้างในหรือยัง
ชาอยู่ใส่ไปกันเลยครับ
อะไรนะครับ
จะชาอยู่ใส่ไปกันเลยครับ
จัดชาอยู่ใส่ไปกันเลยครับไปเร็วตามมาเลย สวัสดีครับร้านอันนี้ทาโกยากิแล้วครับนี่เห็นท่านผู้ชม กำลังนั่งปั้นเป็นกลมๆอยู่เลย อันนี้ทาโกยากิขึ้นชื่อป่ะพี่
ทุกคนมาต้องแวะที่นี่ร้านแรกเลยครับ
ร้านแรกเลยนะครับเพราะว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินชิมไปเรื่อยๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอุ้ยชนชนชน เราเราจะน่าเกลียดไหมถ้าเราให้ไก่เป่าให้กิน พี่หนึ่งเป่าให้ผมหน่อย <laughs> นี่เขาบอกว่าเป็นขนมตาลที่แบบถ้ามาที่นี่เราก็ต้องแวะมากินเลยใช่ไหมครับเป็นเจ้าแรกใช่ไหมเจ้าแรกในสงขลาหรือเปล่า <laughs> เขาบอกว่าใช้ใบตาลแท้ๆเลยเหรอครับ อุ๊ยไม่พูดแต่ให้ชิมฟรีครับต้องลอง ร้อนมากครับท่านผู้ชม แดงขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณขนมตาลอร่อยอร่อยด้วยยังไงแล้ว บ๊ายบายแฟนรายการหน่อยครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
co-me
อ่า เขาบอกว่าซื้อครบยี่สิบบาทท่านผู้ชมแถมสี่สิบบาทครับ <laughs> สี่ไม้สิบบาทใช่ไหม <laughs> แถมไหมครับเนี่ยแถมไหม ใจเปล่าพี่ใจเปล่าดีผมได้ป่ะ <laughs> ไม่คิดเงินหรอหูยอยากจะกินของฟรีต้องย่างมานี่ไกด์เราเงียบจังเลย
Cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down.
เตาเมื่อกี้ดำเลย
อุ้ยสีพี่ตกใส่เปล่า
เหมือนจะโดนนะ โอเคมาท่านผู้ชม
Gonna be alright.
อื้อหือ
โอ้โหทีเดียวเลย
มันหายไปไหน co-me star เห็นไหมแฟนรายการเยอะ <laughs> ขออนุญาตไปต่อนะครับ พี่หนึ่งครับเมื่อกี้ผมกินของหวานไปแล้วแล้วเมื่อกี้เริ่มขาวๆสักนิดหนึ่งแล้วลูกชิ้นนะมีอะไรที่หนักกว่านี้ไหม
หอยทอดครับ
หอยทอดหาดใหญ่แล้วหอยใหญ่ไหม
ยิ่งกว่าสุราษฎร์อีกครับ
<laughs> หอยใหญ่ยิ่งกว่าสุราษฎร์ครับไหนตรงไหนพาไปเลยดีกว่า
ไปครับ
มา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 
Checked out of my room, hit the A T M. Let's hang out if you're down to get down tonight.
ถึงแล้วใช่ไหมพี่หอยทอดนะผู้ชม <laughs> หอยทอดครับ
กระทะร้อนซีฟู้ด
กระทะร้อนอันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
หอยทอดกระทะร้อนซีฟู้ด
นี่เจ้าของร้านเลยป่ะ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหูยเจ้าของร้านยังสาวอยู่เลยอ่ะหอยทอดต้องต้องแซ่บมากได้เลยครับผู้ชมชื่อคุณพี่อะไรบ้างเลย
เอ่อผมชื่อพี่วรรณะนะครับ
พี่วันนะครับภรรยาหรือเปล่า
ครับผม อ่าภรรยาครับผม
ภรรยาชื่อคุณพี่อะไรครับ จินตนากับคุณพี่วันนะครับ จริงๆอยากเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่ากลัวน้ำมันกระเด็นใส่ลำพังแค่นี้ดำปีแล้วฮะ
Doesn't matter when, it's always a
พี่หนึ่งครับหมดหรือยังครับเนี่ยตอนนี้กระป๋อแบบตุงเถาะยางอีกเหรอมีอะไรอีกพี่
ยังครับยัง ยังมี ขาหมูสุดเด็ดครับ ยกมาอยู่ที่นี่เลย
ขาหมู ขาหมูเหรอครับ อยู่นี่แล้วเหรอ
อยู่นี่
ถึงเร็วขาหมูเขาเรียกขาหมูผู้ใหญ่เป็ดแล้ว <laughs> ขาหมูผู้ใหญ่เป็ด ยังไงแล้วผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับเอาแบบเด็ดๆยังไงดีครับคากิหรือว่าเป็นเนื้อล้วนหรือว่าเป็นมันล้วนนี่ครับ <laughs> คากิหมดแล้วเห็นไหม
ขากี่หมดแล้ว เครื่องแกงดีไหม
เครื่องแกงเขาให้ทานเครื่องแกงครับ วันนี้เราจะไม่ได้กินขาหมูครับแต่เราจะดั้งอมเครื่องแกงแล้วก็ผักกาดดอง ร้อน ร้อน อร่อยมากพี่ ขอบคุณนะครับพี่
ครับอันนี้ไปทานเลย
ให้ทานด้วยฟรีอีกแล้วเฮ้ย วันนี้เราอุตส่าห์พกเงินมานะแต่ยังไม่ได้จ่ายเลย
คนสงขลาเป็นไงเป็นไง
เป็นไงก็ใจดีอะพี่
อ่า
ใจมากครับใจมาก พี่ฝนครับเห็นไหมของเต็มไม้เต็มมือกะป๋อเลยนะต้องบอกว่าพี่หนึ่งเนี่ยพากะป๋อช็อปนะครับแล้วแม่ค้าเขาที่เนี่ยเขาใจดีมากเลยนะให้ของฟรีติดไม้ติดมือกลับมาเต็มเลยแต่ว่านอกจากของอร่อยนะพี่หนึ่งของเรานะครับเขายังบอกว่ายังมีบรรยากาศดีๆที่จะนั่งรับประทานอาหารอร่อยๆนี้นะครับและเขาก็แนะนำกระป๋อให้มาที่นี่ครับด้านหลังเห็นหรือเปล่าพญานาคตัวใหญ่มากพี่หนึ่งครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
เขาเรียกว่าสวนสองทะเลครับเป็น
สวนสองทะเลเหรอครับ
ใช่ครับเป็นที่พักผ่อนของชาวจังหวัดสงขลาครับ
อ๋อก็คือชาวจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวได้ไหม
ใช่ครับ
ย้ำครับพี่เขาบอกว่าย้ำว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับที่จะมาพักที่นี่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เยาะเย้ยพี่นะครับแต่เขาบอกว่าหนุ่มสาวแค่นั้นเองเนาะยังไงแล้วท่านผู้ชมครับขอฝากไว้นิดนึงครับถ้าใครอยากให้กระป๋อนะครับไปเที่ยวที่จังหวัดอะไรส่ง เอส เอ็ม เอส มากันเยอะๆเลยนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้หิวแล้วพี่ฝนครับยังไงกระป๋อก็ต้องขอไปทานอาหารอร่อยๆรับลมนะครับดีๆอย่างนี้ก่อนแล้วกลับมาพบกับกระป๋อได้ใหม่นะครับวันนี้ครับสวัสดีครับพี่
แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก มันลึกๆจะคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้
กินเลยเหรอ
มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม กลัวว่าเธอเปลี่ยนไป